มหากาพย์วินโพเลสที่ทำให้ชื่อคนบางบุตรเป็นที่รู้จัก ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีนะครับ แต่ว่ากลับเป็นเรื่องความทุกข์ทรมานที่ต้องต่อสู้เพื่อความยุติธรรมระหว่างโรงงานกำจัดกากอุตสาหกรรมที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สร้างความเดือดร้อนมาอย่างยาวนานมากกว่า สิบ ปีครับ แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยถูกโรงงานสั่งปิด แต่ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมยังเหลือทิ้งไว้ จนชาวบ้านมองไม่เห็นอนาคตกับพื้นที่ทำกิน
ซึ่งน้ำมาได้ทะลักลงบ่อนี้ทำให้บ่อนี้เป็นสภาพแบบนี้ครับ เหมือนกับโดนยา ฆ่าหญ้ายาเผาไหม้เลย
ชีวิตที่พึ่งพาภาคเกษตรของชาวบ้านหนองพะวา ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง กำลังประสบปัญหาทุเรียนยืนต้นตาย
ถ้าน้ำมารดก็ตายแน่ๆแต่ถ้า ไม่รดก็วัดดวงอ่ะ
เพราะสวนทุเรียนอยู่ติดกับบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงานวินโพรเซส ไหลซึมลงบ่อกักเก็บน้ำของชาวบ้าน แม้ทุเรียนอีกหลายต้นยังทนอยู่ได้ แต่ชาวบ้านก็ไม่กล้านำน้ำมารด เพราะฤดูฝนที่ผ่านมาน้ำในบ่อบำบัดของโรงงานทะลักเข้าท่วมบ่อน้ำของชาวบ้าน ทำให้น้ำเป็นกรด แหล่งน้ำสาธารณะกลายเป็นแหล่งน้ำเสีย มีกลิ่นเหม็นกระทบกับชาวบ้าน และโรงเรียนที่อยู่ใกล้อีกด้วย
หลังจากคำสั่งศาลก็มีบริษัทรับกำจัดบำบัด มาขุดมาขุดบ่อเพื่อจะบำบัด แต่บ่อของเขาอ่ะยังไม่ทันได้ปูผ้าใบ เขาเขาก็ไปสูบน้ำที่เป็นกรดมาใส่
อืม
คราวนี้ไม่มีอะไรปูเลยมันก็ซึมครับซึมคราวนี้ก็มาลงพื้นที่สวนทุเรียน
ครับ
เนี่ยมาลงสภาพที่เห็นเนี่ยครับทำให้ทุเรียนตอนเนี้ย ได้รับผลกระทบอย่างหนักแล้วเขาไม่มีน้ำรดและน้ำเนี่ยมันเป็นกรดถ้าเอาไปรดก็ตายอยู่ดีอ่าคันดินเหลืองๆที่เห็นอยู่ไกลนู้นอ่ะ มันเป็นพื้นที่มันเป็นคันดินของโรงงานมันก็ช่วงหน้าฝนน้ำก็ล้นทะลักลงมาลงบ่อเนี้ยทำให้เกิดสภาพแบบนี้ แล้วที่เห็นหญ้าเป็นสภาพนี้นะครับ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับเพราะว่าน้ำนี่เป็นกรดรุนแรงครับ
นอกจากนี้น้ำเสียจากโรงงานยังทำให้ปลาตายยกบ่อ ชาวบ้านพยายามสูบน้ำในบ่อออกทั้งหมด ก่อนจะเติมปูนขาวเข้าไป แต่ยังพบว่ามีการปนเปื้อนอยู่ คาดว่าระบบน้ำใต้ดินเต็มไปด้วยสารพิษ
เมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วเนี่ยสูบไปแล้วก็เติม ปูนขาวเข้าไป
ครับ
แต่ว่ามันก็ยังไม่ สามารถที่จะเชื่อว่าจะใช้ได้เพราะมันลักษณะเป็นฟอง
ปัญหาโรงงานกำจัดกากอุตสาหกรรมอย่างวินโพรเซสยืดเยื้อยาวนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร ร้อยห้าสิบสาม ชาวบ้านไม่เคยยอมรับ รวมตัวคัดค้านการเข้าดำเนินกิจการสุดความสามารถ กระทั่งโรงงานถูกปิด แต่ไม่สามารถหยุดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม และย้อนกลับสู่คุณภาพชีวิตที่ดีดังเดิมได้ ปัญหากลิ่นเหม็นจากน้ำเน่า ทวีความรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะฤดูฝนที่น้ำเสียท่วมกระจายให้ชาวบ้านสัมผัสอย่างใกล้ชิด รับผลกระทบที่ไม่ได้ก่ออย่างทั่วถึง
นอกจากของเสียที่เก็บไว้ในอาคารเนี่ยพวกบ่อน้ำต่างๆเนี่ยเราเคยน้ำมารอบนึงแล้วนะครับมันมีน้ำไหลซึมขึ้นมาฝนตกมามันเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างก่อนหน้าที่เราจะบำบัดเนี่ยความเป็นกรดมันยังไม่ต่ำขนาดนี้หลังจากบำบัดไปแล้วเนี่ยมันกลับต่ำกว่าอีกฮะก็กำลังสงสัยว่า มันมีฝังใต้ดินหรือเปล่าเพราะประวัติที่นี่ เราเคยมาขุดแล้วเจอเมื่อแปดปีที่แล้วเอารถแบคโฮมาขุด เขาท้าเลยฮะเราขุดขุดปุ๊บเจอเลย
ล่าสุดอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมนำเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษและเจ้าหน้าที่จากองค์กรพิทักษ์สิ่งแวดล้อมแห่งสหรัฐอเมริกาและจากไต้หวันลงพื้นที่ดูลักษณะของเสียภายในโรงงานเพื่อหาแนวทางฟื้นฟูพื้นที่ช่วยชาวบ้านหลังศาลจังหวัดระยองพิพากษาให้บริษัทวินโพรเซสชำระค่าเสียหายให้ชาวบ้าน สิบห้า รายเป็นจำนวนเงินกว่า ยี่สิบ ล้านบาทรวมทั้งดอกเบี้ยพร้อมให้ฟื้นฟูสภาพแวดล้อมหนองพะวาให้มีสภาพเป็นไปตามมาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษต่อไป
คือเรื่องความเสียหายที่เกิดต่อชาวบ้านต่อสิ่งแวดล้อมมันก็ผ่านกระบวนการศาลมาแล้วนะครับศาลมีคำตัดสินแล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมทราบคือยังไม่มีการชดใช้เลยนะครับอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ผมผมเข้าใจครับว่าชาวบ้านเดือดร้อนเป็นบทเรียนสำหรับการพัฒนาประเทศเรานะครับก็ทางกระทรวงอุตสาหกรรมผู้บริหารนะครับรับทราบนะครับแล้วก็ทางเราก็พยายามทำงานร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะเนี่ยจะต้องเป็นเป็นอะไรพันธมิตรกันแนบแน่นเลยครับเพราะว่าปัญหามันไม่อยู่ในพื้นที่โรงงานเดียวแล้วมันแพร่กระจายไปนะครับ
ถึงแม้ว่าในวันนี้ชาวบ้านจะชนะคดีแล้วแต่ยังคงต้องติดตามแนวทางการฟื้นฟูซึ่งกรมควบคุมมลพิษมีการทำแผนฟื้นฟูพื้นที่รอบนอกโรงงานออกมาแล้วทั้งนี้ยังคงต้องติดตามกันต่อไปว่าวินโพรเซสจะสามารถคืนคุณภาพชีวิตของชาวบ้านหนองพะวาให้กลับคืนมาได้มากขนาดไหน ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน